ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์ครับแล้วก็วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 21 แล้วนะครับ 21 กรกฎาคมพุทธศักราช 2556 ครับคริสตศักราช 2013 แล้วก็ฮิจเราะห์ศักราช 1434 ครับเอาละครับช่วงที่ 2 กลับมาก็อย่างที่เกริ่นไว้นะตั้งแต่ช่วงแรกนะครับพบกับคุณจ๊อบบรรจบและทีมงานของเขาครับยินดีต้อนรับครับสู่รายการของเราครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับเริ่มต้นมาใหม่ๆก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลยครับล่าสุดนี้มาเพื่อจะทำอะไรก็ว่ากันไปเลยครับ
คือตอนนี้ที่ว่าได้เดินทางมากรุงเทพก็คืออยากจะพอดีทำงานอัลบั้มชุดใหม่เสร็จก็อยากจะมาเยี่ยมเยียนเพื่อนฝูงแล้วก็อยากจะ
นำเสนอ
นำเสนออัลบั้มชุดใหม่ครับในชุดว่า
ถือเองเลย
เอาลูกเอาคิดดีทำดี คืออยากให้เรามาสร้างรอยยิ้มให้กันคือเรามาสร้างสังคมให้กับเยาวชนแล้วก็มาสร้าง สีเขียวให้กับโลกใบนี้แล้วก็เพื่อบ้านของเรานะครับก็อยากจะนำเสนอเป็นอัลบั้มตัวนี้ด้วยแล้วก็อยากจะเชิญเพื่อนๆลองหาซื้อกันแล้วก็ ลองฟังแล้วก็ลองเอาไปคิดแล้วเอาไปทำอะไรกันดู
คือถ้าว่ามันมีวางแผงแล้วเรียบร้อย
วางแผงแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้ทั่วประเทศนะครับ
ครับผมแล้วก็อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ที่8ครับ
8แล้วนะ
ครับครับ
สรุปแล้วอยู่ในวงการเพลงมานานเท่าไหร่
ก็นานมากคิดว่าประมาณ
เพราะว่านานแล้วแหละก่อนที่
นาน
<laughs> จะมีชื่อเสียงเราก็ต้องเล่นกันมานานแล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับตอนนั้นก็หลายปีแล้วที่ว่าเคยทำมาเป็นรูปแบบเป็นโฟล์กร็อกมาครั้งหนึ่งแล้วก็ปีนั้นก็ประมาณสัก ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ30
แล้วเริ่มต้นเลยเนี่ยเล่นดนตรีอะไรก่อนจะเป็นเรเก้
ก็จะเป็นคือ ตอนผมเด็กๆเนี่ยคือ ที่บ้านเนี่ยก็จะมีหนังตะลุง พี่ชายจะก็หัดขับหนังตะลุงทีนี้เวลาขาดนักดนตรีเพื่อจะเชิดหนังเนี่ยก็ผมก็ต้องไป standby ตรงนั้นเพื่อจะต้องเล่นเครื่องดนตรีไอ้หนังตะลุงเชิดไปได้แต่ละคืน ทีนี้ว่ามือโมงขาดมือชิงขาดบางทีมือซอขาดทีนี้ผมเป็นว่าต้องเล่นได้ทุกชิ้นไปโดยปริยายทีนี้ว่าดนตรีทุกอย่างเนี่ยผมจะจับปั๊บจะรู้สึกว่ามันคุ้นเคยแล้วก็รู้สึกอาหารเมโลดี้คือใช้ความจำแล้วก็ทักษะในการที่ว่าเราเล่นหนังตะลุงมโนรากันมาประมาณนั้น
ใช่มันต้องคิดเดี๋ยวนั้นเลย
ครับครับ
แล้วก็เป็นไปมาไงมันถึงก็เป็นเรเก้
เพราะว่าพอพูดกันเรื่องไปเรื่องมาเพราะว่าทีนี้จังหวะดนตรีที่เราจำเป็นเรเก้เนี่ยพอเรามาถอด root ว่าถอดตรงนั้นมาพอถอด root ออกมาปั๊บเราก็รู้ว่านี่ก็คือเรเก้เป็นภาค rhythm ของจังหวะชีวิตจังหวะการดนตรีที่ว่าจะเป็นเพลงร้องแงหรือว่าจะเป็นเพลงพื้นบ้านเพลงฉ่อยหรือว่าเป็นเพลงขับที่ว่าตามงานตามบ้านบ้านนอกก็เหมือนแรปไปมันเป็นดนตรีแรปอยู่แล้วก็ใช่ไหมทีนี้เราก็มาถอดดนตรีนี้เราก็ใส่ดนตรีสากลเข้าไปบ้างดนตรีพื้นบ้านเข้าไปบ้างก็กลายเป็นว่าคือเราเนี่ยก็คือดนตรีเรเก้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่
แต่เราเพิ่งมารู้เพิ่งมา ค้นพบตัวเองว่าที่จริงเราเป็นมาตั้งนานแล้วเนี่ย
คือเราถนัดอย่างนี้มานานแล้วว่างั้นเถอะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผมนี่ก็เป็นเริ่มต้นมาก่อนแต่ก่อนอื่นแนะนำตัวคนข้างๆเรากันก่อนนะ
ครับ
น้อง
วันนี้ก็น้องอำนาจนะครับอำนาจรุจิรักษ์ก็เธอก็ทำงานศิลปะแล้วก็ชอบเสียงเพลงจึงอยากจะทำงานร่วมกันด้วยกันเพื่อจะสร้างโลกใบนี้มันดีขึ้นเดี๋ยวอยากให้น้องพูดอะไรกับ พี่ๆกันหน่อย
ทักทายก่อน
ทักทายก่อนนะครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ก็ได้มาพบกับนาจ๊อบนะคะก็ได้มาร่วม มีความคิด
แล้ว ก่อนหน้านี้คือมีอัลบั้มตัวเองไหม
มีค่ะเป็นศิลปินอิสระหลังจากจบ ศิลปะมานะคะก็ ชอบที่จะทำงานเพลงก็ได้มาพบกับนาจ๊อบก็คือได้โอกาสแล้วก็มาร่วมงานกันค่ะ
แล้วในอนาคตก็คงจะได้ร่วมงานกันไปกับทีมเรา
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มาทางขวาผมมั้ง
ทางขวานี่ก็คุณนิรุตสงสมพันธ์นะครับหัวหน้าวงใต้สวรรค์นะครับ
อันนี้ก็คือทีมงานที่เล่นกับวง
ครับ
จ๊อบอยู่แล้ว
ครับเป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมพื้นบ้านดนตรีพื้นบ้านแล้วก็มาประยุกต์ให้เป็น world music ที่ว่าเราทำกันอยู่ตรงนี้ก็อยากให้ คุณนิยุทธ
ลอง
ครับสวัสดีครับ
ว่ากันไปซะหน่อย
<laughs> ก็ถือว่าในนามตัวแทนวงใต้สวรรค์นะฮะวงใต้สวรรค์เรา ก็เรียกว่าใช้คำว่า ทำกันมานานฮะล้มลุกคลุกคลานมามั่งหลายเป็น ก็10 ปีเหมือนกันพี่นชาแล้วก็ เราก็วางคอนเซปต์ว่า เราอยากทำตรงเนี้ย เรื่องศิลปะวัฒนธรรม เรื่องธรรมชาติเรื่องการอนุรักษ์ ทีนี้ผมนั่งฟังตอนพี่โนชาคุยตอนแรกว่าเห็นด้วยว่า ตรงเนี้ย ถ้าเราคิดว่าเราไป หวังพึ่งจากภาครัฐ
ภาครัฐ
หรือว่าอะไรเงี้ย
มันต้องเริ่มต้นจากตัวพวกเราก่อน
ก็เป็นเรื่องจริงครับเป็นเรื่องจริง รวมพวกเราก่อนครับ
ต้องเริ่มต้นเราก็เลยคิดอยากจะทำเรื่องเหล่านี้เข้าหาประชาชน
ครับ ก็ทำมาเป็นก็10 กว่าปีฮะก็เห็นตัวนี้ชัดเจนว่า เหมือนที่พี่อนุชาพูดจริง
นะผลตอบรับคือทางมวลชนเนี่ยเขาได้อยู่แต่ว่าภาคการสนับสนุนที่เราจะทำงานเนี่ยมันไม่มีแต่เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
ๆได้ครับได้ ครับ ครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งทางขวาเนี่ยมาแปลก
ทางขวานี้ก็คือ ถ้าเราพูดถึงว่าสังคมบ้านเราตอนนี้ประชาชนอยู่เครียด รัฐบาลก็เครียดประชาชนก็เครียดทุกอย่างเครียดไปหมดการระบาดเศรษฐกิจในบ้านเราตอนนี้คือแย่ถึงจุดแย่
ใช่
ทีนี้เราจะทำยังไงว่าเราจะสร้างรอยยิ้มด้วยกันเรามาสร้างสังคมใหม่คือการเก็บขยะปลูกต้นไม้ทีนี้เราต้องการว่าที่เราทำตอนนี้เราต้องว่าพรรคเขียว เพราะว่าพรรคนี้ถ้าเราพูดได้ดีแล้วมันคือพลังของ มันเป็นปอดของโลกใบนี้
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ควันพิษสารเคมีมันเยอะมากในบ้านเราเนี่ยเราต้องการว่าหยุดสารเคมีตรงนี้แล้วมาอยู่กันแบบสีเขียว
มันล้นแล้วล้นโลก อืม
คือเราอยู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเราอยู่ยังไงเราอยากจะให้กลับไปอยู่ตรงนั้นอีกที
อืม
ก็ว่าอย่าลืมตัว
อืม
อย่าลืมตัวตรงนี้ก็คือว่าเราต้องรู้ว่าที่มาที่ไปของการเป็นอยู่ของสังคมปัจจุบันเนี่ยยังเด็กทุกคนเนี่ยจะไม่รู้ การปลูกพริกมะเขือตะไคร้พวกนี้จะไม่เป็นละทุกอย่างจะกินฟาสต์ฟู้ดตามมินิมาร์ท
ไม่เป็นแล้ว อืม อืม
ทีนี้ในอาหารในมินิมาร์ทนี่พอเรายกมาออกมาดูเนี่ยจะเห็นว่าตัว E เนี่ย E คือ energy
อืม
energy ตัวนี้คือตัวสำคัญที่จะทำลายเด็กทั่วโลกอยู่ตอนนี้
อืม
ทีเนี้ยพวกโค้กพวกน้ำตาลพวกเยอะๆเนี่ยคือตัวทำลายให้เด็กมันมีความคิดที่ว่าเรียกว่าสมาธิสั้น
อืม
ทำอะไรไม่ได้เยอะเพราะว่ามันกำลังมันเยอะแต่มันเอากำลังไปใช้ในส่วนผิดเลย
อืม
แต่ไม่ได้เจอกับว่าอาหารที่ว่าปลอดสารพิษ ทีนี้เราอยากจะว่าแนะนำว่าเราสร้างโลกใบใหม่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์
ใช่
เรามาปลูกต้นกล้วยปลูกผักปลูกมะพร้าวปลูกของกินได้พวกนี้ แทนที่โอเคเราคุณจะปลูกพืชเศรษฐกิจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตามข้างถนนหรือว่าข้างบ้านคุณเนี่ยคุณต้องปลูกผักของคุณกินเองแล้วตอนนี้
อืม
เพราะว่าเราต้องลดตรงนั้น
มลภาวะ
มลภาวะตรงนั้นนะครับ
แล้วชื่อ
ก็คือผักเขียวครับคุณโดเดี่ยวซุปเปอร์สตอร์ครับครับผม
เดี๋ยวพี่น้องจะคิดว่า
อยากให้เธอยิ้มอยากให้เธอยิ้ม
ไม่ เดี๋ยวจะคิดว่าไม่มีเก้าอี้คือเขาพอใจที่จะอยู่อย่างนี้ครับ
ครับ
ที่จะยืนที่จะนั่งอยู่ด้วยตัวเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาที่เรื่องของอัลบั้มนิดนึงก่อนในช่วงนี้นะ แล้วก็อัลบั้มนี้มีทั้งหมดกี่เพลงอย่างไร
ทั้งหมด11เพลงครับ
แล้วก็เป็นบริษัทเฮียเป็นผู้จัดจำหน่ายให้
เป็นบริษัทเอียจัดจำหน่ายครับก็
แล้วก็คอนเซปต์ของชุดนี้เลย
คอนเซ็ปต์ของชุดนี้ก็คืออยากให้ทุกคน หันหน้าเข้าหากัน ปรองดองก็ด้วยตัวแล้วก็หัวใจ คำว่าคอร์รัปชันตอนนี้มันถึงที่
นี่อะไรเนี่ย
จุดจบของการเดินทางของการเมืองทุกรัฐทุกประเทศถ้าเราปราบคอร์รัปชันไม่ได้ประเทศไทยไม่มีทางอยู่เป็นสุขแค่เนี้ยผมพูดแค่เนี้ย
เพลงเอาลูกเอาเนี่ยอัลบั้มเนี้ย
เอาลูกเอาคิดดีทำดีคือเรามีแต่ว่ายุให้เด็กตีกันยุให้ตัวโน้นทำอะไรกัน แต่ว่าเรามายุเอาลูกเอาก็คือเป็นคำโบราณทางภาคใต้ก็ว่ามายุให้คนทำดีกัน
อืม อ่า
มาเก็บขยะปลูกต้นไม้มาพรางพืชสีเขียวเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม
เรากลับมาที่ว่าเราเกิดเป็นไทยกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เราลืมตรงนั้นว่าเราต้องไอ้เป็นไทยให้ได้เพราะว่าต่อไปเนี่ยประชากรโลกจะมากกว่านี้
ใช่
และต่อไปเมื่อเรารวมอาเซียนเนี่ยเราจะอยู่ยังไงถ้าเด็กไทยพูดภาษาไทยไม่ได้เด็กไทยอ่อนแอ
อืม
เราจะไปสู้เด็กภายนอกก็ไม่ได้เลยตอนนี้เราก็ตามหลังก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
โอเคนี่เราเป็นคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้แล้วครับจริงๆเราผมได้ฟังแล้วนะครับตอนที่ไปที่บ้านแล้วก็ได้นั่งฟังกันก่อนที่จะเป็นอัลบั้มออกมานะครับ อัลบั้มชุดนี้ถือว่ามีเพลงดีๆเยอะเลยเรื่องของเนื้อหาแต่เสียดายครับสังคมไทยครับไอเพลงบ้าๆบอๆมันขายดีครับ <laughs> ไอเพลงที่มันมีเนื้อหาเนี่ยไอดีเนี่ยมันไม่ค่อยดังไง
ครับ
แต่จริงๆแล้วผมว่าเชื่อว่าลึกๆเนี่ยคนไทยยัง ฟังเพลงคนฟังเพลงเนี่ยยังมีอยู่มากนะครับ
นี่ครับครับ
แล้วก็ ที่เราเห็นอยู่มันก็คงเป็น สำหรับกลุ่มทุนเท่านั้นที่ทำอยู่ผมเชื่อว่าจริงๆลึกๆประชาชนคนไทยยังขาดโอกาส
ครับ
แล้วก็ยังต้องการที่จะเสพเพลงดีๆแต่อย่างว่านะครับยังไงแล้วเนี่ยช่วยกันสนับสนุนด้วยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเทปผีซีดีเถื่อนนะไม่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้คุณโหลดกันคุณอะไรกันเนี่ยโดยที่ไม่ค่อยคิดว่าเอ๊ะศิลปินเขาเหนื่อยไหมเขาลงทุนไหมเพราะฉะนั้นฝากกันไว้สักนิดนะครับว่า
ครับ
ถ้าจะสนับสนุนศิลปินจริงๆให้อยู่ได้จริงๆเนี่ยมันจะต้องซื้องานของเขาครับเพราะศิลปินไม่ได้มาขอตังค์ท่านนะครับแต่พวกเรานะทำงานมาแลกครับเราต้องเอางานของเรามาแลกกับท่านเราไม่ต้องการขอตังค์เฉยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็คือเอางานมาแลกแล้วเราจะได้มีพลังมีกำลังที่จะอยู่กินและเราจะสามารถที่จะเดินหน้าทำสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ต่อไปนะครับก็ฝากกันไว้ช่วงนี้เราจะคุยกันเรื่องเพลงนิดนึงก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะไปเรื่องอื่นแล้ว
ครับครับครับ
<laughs> เรื่องเพลงก็ต้องฝากกันไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็โฆษณาขายของครับอย่าลืมนะครับว่าไปซื้อได้ทั่วนะ
ครับได้ทั่วประเทศครับ
ได้ทั่วประเทศแล้วก็เซเว่นมีไหมอ่ะ
เซเว่นยังไม่มีครับเพราะว่าเรา
มีครับมี
มีแล้วเหรอ
คือผมไปขายหน้าเซเว่นอยู่ครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าเจอตรงที่ไหนก็เป็นว่าซื้อได้หน้าเซเว่น
คือ คือรู้ไว้ไงว่าจะมีพรรคเขียวจะลงโลกหมายความว่า
ซื้อได้เลยครับซื้อได้เลยเจอผมซื้อปั๊บเจอ
ซื้อได้เลยครับ
อ๋อได้
น้ำเจอ ซื้อได้
และนี่คือสัญลักษณ์ของพรรคเขียวก็คือ peace
เพจครับคือ
ก็คือสันติภาพตอนนี้เราต้องการสันติภาพให้กับมนุษยชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ ครับผมครับผม
เรา ต้องเรียกร้องสันติภาพแล้วก็เสรีภาพให้กับสิ่งแวดล้อมต้นไม้สัตว์ป่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
ครับครับครับ